สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ มีแรงก็ทำไป ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะแก่เฒ่าชราแล้วก็ทำไม่ไหว เตรียมหมักดินด้วยน้ำหมักเศษอาหารนะจ๊ะ น้ำหมักเศษอาหารจะทำให้ดินร่วนซุยมาก ตรงเนี้ยต้องปลูกพืชที่ชอบแดดรำไร ก็คือ ต้นพืชอะไรก็ได้ที่ชอบแดดรำไร เนี่ยอย่าง ผักชีฝรั่งเนี่ยเหมาะมากเลยเนี่ย <coughs> ร้องเพลงอะไรดี เมื่อกี้นึกออกแล้วนะ ตอนนี้ลืม <laughs> เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว มันก็หลงหลงลืมเนี่ย เป็นธรรมดา นะจ๊ะ เดี๋ยวตักใส่นู่นสาดเข้าไป ตักใส่สาดเข้าไป ขุด ดูพืชผักต่างๆเขียวไหม เขียว แม่เอ๋ยงามจริงงามเนื้อสิ่ง เปรียบเลย เกินหาคำใดเอ่ย มาเฉลยคำอ้าง แม่อรชรงามเหมือนกินนอนเยืองร่าง ยนพักแม่และค้าง สวงสลางเต็งตึง พืชผักบ้านเราเขาจะแบบโตเร็วไง แบบหนีตาย หนีตาย โตเร็วๆจะได้ตายเร็วๆ หนีตายมลภาวะทางเสียงเป็นพิษ <laughs> นี่นะ เพื่อนใหม่ๆยังไม่รู้วิธีการหมักดินของเรา ไปตัดต้นตัดนี่มาหมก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  นี่ เห็นไหม นี่เป็นน้ำหมักเศษอาหาร มันทำไม่ยากหรอก 3 กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1 กิโล นี่นะ เดี๋ยวให้เขาซึมไปก่อน จุลินทรีย์ก็จะแทรกซึมไปตามดิน เขาจะแทรกเข้าไป แทรกแทรกแทรกเอา อึบ พอเขาแทรกแทรกซึมไปละ ไอ้นี่เดี๋ยวก็ย่อยสลายละ มีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไป นี่เปลือกทุเรียนก็ได้ เห็นไหม อุ้ยโพแทสเซียมเยอะ เนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานเขาจะย่อยสลาย เอาดินกลบ อยากปลูกอะไรก็ปลูก ดูสภาพแวดล้อมด้วยเด้อ นี่ข้าวโพดเนี่ยดีมากเลยรู้ป่ะ เนี่ยจุลินทรีย์อาศัยอยู่ในนี้ อึ๊บ นี่ หมักนี่แหละ จุลินทรีย์แทรกซึมอยู่ในซังข้าวโพด เอาไปรองก้นกระถางก็ได้ นี่ เท่านี้เอง อุ้ย หมักไว้ เปลือกทุเรียนโพแทสเซียมสูง ใส่เข้าไป นี่แหละ ช่วยระเบิดดินได้เป็นอย่างดี อันนี้เตรียมไว้ อันนี้เรายังไม่รู้วิธีที่จะดูแลเท่าไหร่ละ เพราะว่ามือใหม่หัดปลูก หอมบัวเลยของ หอมบัวเลยของน้องอ้อย ช่องบุปผาปลูกผักสวนครัวให้มานะจ๊ะ ทีนี้เราก็ต้องมาศึกษาหาความรู้ว่าวิธีการปลูกหอมบัวเลยทำยังไง ใช่ไหมนั่นนี่เขาก็จะดูแบบ เหี่ยวๆหน่อย มันต้องมีวิธีการดูแล เดี๋ยวเราก็จะตัดแต่งเขาก่อน สาวอ้อยบอกว่า เขาใช้น้ำหมักเศษอาหาร เพราะว่าที่บ้านเขา ขายอาหาร ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เดี๋ยวเราก็จะ อันนี้เป็นของที่ซื้อมาจากตลาดนะ อันนี้นะ อันนี้เป็นของที่ซื้อมาจากตลาดเห็นแตกหน่อยอยู่ อันนี้จากตลาดแล้วก็มาจิ้มเอาไว้ นี่ ไปดู หอมบัวเลยของ สาวอ้อยให้มา น่ารักมากเลย ให้ มันญี่ปุ่น ให้มันสำปะหลังมาด้วย มันสำปะหลังตอนนี้งอกมาดีมากเลย เดี๋ยวเราค่อยทำไปทีละนิดทีละนิด ใบเขางามมากเลย ก็เป็นความรู้ใหม่ของเราเกี่ยวกับมันสำปะหลัง เพราะเราไม่เคย ส่วนมันญี่ปุ่นเราเคยปลูกแล้ว อันนี้วันที่ใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อไปเร่งรากให้เขาแข็งแรงนะ ถือว่าโอเค เฮ้ยมาลงแรงแรปวะเนี่ยเหมาะมากเลยที่จะแบบปลูกในช่วงฤดูหนาวนะ มะเขือเทศเนี่ย ช่วงนี้เหมาะมากเลย เหมาะที่จะปลูกมะเขือเทศ เพราะมะเขือเทศชอบอากาศเย็น มะเขือเทศ ตัดยอดมาปักชำก็ติดนะนี่สมมตินะ สูงมาขนาดนี้ยังไม่รีบใช่ไหมตัดแล้วทิ่มเลย แต่ต้องทำตอนเย็นๆ ถ้าทำตอนนี้ เดี๋ยวเขาจะเฉา หรือเอาไอ้นั่นมาครอบก็ได้ เอาแก้วมาครอบไว้ก่อนก็ได้ อันนู้นตัด โหแบบ ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักอย่างที่บอก อันนี้ เป็นพริก เห็นปะ เป็นพริกเม็ดใหญ่ที่ซื้อจากตลาดมาแล้วก็เอามาโรยๆหวานๆไว้ ใครอยากดูพริกงามๆไปดูที่ช่อง น้องบุ๋มนะจ๊ะมาดามบุ๋ม ไปดูพริกน้องบุ๋มนะงามๆนี่เด็ดใบล่างๆออก เนี่ยใครอยากให้พริกติดดอกก็ไปดู ช่องน้องบุ๋มก็ได้ ส่วนเราก็ มันจะมีสูตรอะนะมันมีหลายสูตรมากเลยที่ทำให้พริกติดดอก สูตรของเรามันก็จะเปลืองหน่อยแต่ถ้าไม่อยากเปลืองก็ต้องทำฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ อย่างเงี้ยเอามาใส่นะเขาก็จะดอกไม่หลุดร่วงง่ายไงขั้วเขาจะเหนียว นม1กล่อง ไข่ไก่1ฟอง นม1กล่องไข่ไก่1ฟอง แล้วก็น้ำตาล1ช้อนโต๊ะ ใส่เข้าไปตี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  ก็ได้มันมีหลายสูตรมากเลยที่ทำให้ เนี่ยติดดอกเนี่ย ทำให้พริกติดดอกต้นพืชต้นผักติดดอก อันนี้ ของคุณหน่อยบ้านไร่ไม่ยอมเอามาปักไว้คิดถึงคุณหน่อยนะจ๊ะคุณหน่อยของคุณหน่อยก็ยังอยู่นะ สาบเสือเนี่ยตัดปักชำติดง่ายด้วย อันนี้คือข่า นึก <laughs> ไม่ออก ข่า เอาหัวมาฝังไว้ ตัวดีเหมือนกันเดี๋ยวจะต้องจัดการนู่นนี่นี่นั่นถอนอันนี้เจอ ที่เพาะจากเมล็ดไว้เห็นป่ะ อะไรนะ มะระจีน รู้สึก โดนแมลงแทะไปแล้ว เลื้อยมามีเลื้อยมา มีมือจับแล้ว คือเมล็ดพันธุ์ที่เราซื้อจากตลาดเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสรู้หรอกว่า มันจะเป็น OP หรือ F1 จนกว่าปลูกแล้วขยายต่อได้แบบพริกเนี่ย จนกว่าที่เราจะปลูกได้แล้วขยายต่อได้เนี่ย ฮะ Open Breed เป็นOP มันสามารถขยายต่อได้ไม่รู้จบ แล้วต้นพันธุ์ก็จะเหมือนต้นแม่เขา แต่ F1 เนี่ยมันเป็นพวกลูกผสม เขาก็ ไปทำงานวิจัยคัดสายพันธุ์เร็วเขาไม่รู้ปลูกแล้วครั้งแรกก็งามแต่เขาขยายต่อไม่ได้ขยายต่อได้แต่มันจะไม่งามเหมือนที่ คืออยากจะบอกว่าปลูกครั้งแรกงามใช่ไหม F1 เนี่ย แต่ละจะเก็บเมล็ดพันธุ์มา เดี๋ยวต้องทำค้างนะ จะเก็บเมล็ดพันธุ์มาขยายต่อไม่ได้ คือ เราไม่ชอบแบบนี้เลย ทำไมต้อง F1 คือถ้าอยากจะ ปลูกต่ออีกก็ต้องไปซื้อเขาอีก แค่นั้นเอง อยากปลูกอีกใช่ไหม ก็ต้องไปซื้อเขา เพราะมันขยายต่อไม่ได้ไง ใช่ป่ะ F1 อ่ะ อันนี้ของน้องเอก็ทริก้าเกษตรอินทรีย์ ตัดปักปักทิ่มทิ่มกระติดนะมะเดื่อฝรั่งเนี่ย ของน้องเอเนี่ยมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์อิรักกี้นะอันนี้สายพันธุ์ญี่ปุ่น ติดลูกแล้วอยู่หม่องนู้นอยู่หม่องนู้นติดลูกแล้ว อันนี้ของน้องหนวด นี่หมอมรีเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรไอ้เพลีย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  ไอ้เพลียเพลียเห็นมดไหม นี่เห็นไหมมีเพลี้ยนะนี่ตัวเพลี้ยเห็นเปล่า มดมันคาบเพลี้ยมามันเพื่อจะให้เพลี้ยมากินแล้วก็จะดูดน้ำหวานการขับถ่ายของเพลี้ยเนี่ยมันจะมี ของหวาน มดมันก็ชอบกิน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้เอาน้ำส้มสายชูผสมกับ น้ำยาล้างจานนะ เห็นน้ำส้มสายชูผสมเนี่ยล้างจาน อย่างละ1 ช้อนโต๊ะผสมใส่ฟอกกี้มาฉีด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 ก็ได้ เผลอไม่ได้หรอก อุ๊ย พวกเรามันปลูกผักแบบปลอดสารมันก็ต้องทำใจเลย เก็บไปกินได้หลายรอบแหละ นี่ จะต้องขยายต่อไปขยายต่อด้วย อันนี้เอาอะไรมาใส่หรือเปล่า น้ำเฉาเว่ยพวกพืชผักขมๆเนี่ยจะทำให้ต้นพืชแข็งแรงพวกสารขมๆแล้วก็สามารถช่วยไล่แมลงได้ด้วย เพราะฉะนั้นเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก อันนี้ที่ซื้อมาสั่งมาจาก เน็ต กุยช่ายนะ รอดูเมื่อไหร่จะแตกกอ คือ โรยเมล็ดพันธุ์ที่ซื้อมามันไม่ติดเลยอ่ะ ไม่ติดเลย ไม่งอกด้วยทั้งผักชีทั้งกุยช่ายทั้งขึ้นช่าย ขึ้นช่ายก็ขึ้นมาแบบงอกแบบอุตส่าห์ ลองทดสอบดินไปแล้วนะทั้ง3ชนิดเนี่ย ไม่ คือ เมล็ดพันธุ์มีปัญหาบอกเลย หลายคนนะปลูกผักชีไม่งอกไม่ขึ้น หลายๆอย่างก็ปลูกไม่ขึ้นไม่งอก ก็เมล็ดพันธุ์มันเสื่อม เสื่อมคุณภาพโดยควายไม่อยากบ่นบ่นแล้วเดี๋ยวแบบอารมณ์เสีย จริงๆ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะ ทำ เดี๋ยวเราจะ รื้อตรงนี้หม่องนี้นะ เดี๋ยวจะปลูกอย่างอื่น หม่องนี้ด้วย เฮ้ยหม่องนี้มีข่า ไม่รื้อ เนี่ยแล้วก็ทำแบบนี้หมักเอาดินกลบ เดี๋ยวรอให้เขาย่อยซึมเนี่ยป่ะซึมแล้วเดี๋ยวใส่อีก มันจะทำให้เราแบบ ดินมันจะร่วนซุยด้วยอ่ะ เข้าใจใช่ป่ะ ดินมันจะร่วนซุย เหนื่อยดี แต่เหนื่อยแบบมีความสุข อุ้ยท้องร้องจอกจอก อันนี้เดี๋ยวเตรียมทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้ตอกไข่ไปใบหนึ่งใส่ชูรสฟองหนึ่ง <laughs> ตอกไข่ไปในชูรสฟองหนึ่ง ชูรสฟองบ้านป้า <laughs> ชูรส1ช้อนโต๊ะ ปลาร้า1ช้อนโต๊ะใส่ไปแล้วก็เติมนู่นเลยนู่นหัวเชื้อ นี่คือหัวเชื้อ การขยายกับเพาะเชื้อต่างกันนะ เข้าใจใช่ป่ะ การเพาะเชื้อก็ต้องเริ่มจากการที่เราใช้ไข่ไก่น้ำปลา ผงชูรส หรือใครจะทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้มันแดงยังไงก็ให้มันทำยังไงก็ให้มันแดง แค่แดงได้ขวดหนึ่งเท่ากับเราสามารถขยายได้ไม่รู้จบแล้วทีเนี้ย ขอให้มันแดงสักขวดหนึ่งเถอะ เดี๋ยวจะมาจัดการ นี่ สาวอ้อย เขาจะต้องทำยังไงจะต้องลอกใช่ไหม คืออย่างที่เราเคยบอกนะว่าพืชอ่ะบางทีเขาชินกับ ดินชินกับสภาพแวดล้อม เวลามาถึงเราเขาอาจจะต้องมีการปรับตัวด้วย มันเป็นธรรมชาติของพืชไง เขาก็จะต้องมีการปรับตัว อย่างพืชร้อนไปอยู่หนาวเขาก็ต้องมีการปรับตัว อย่าง พืชไปอยู่สภาพแวดล้อมที่มันชื้นๆพอมาถึงมือเราเขาก็ต้องปรับตัว ถ้าปรับไม่ได้ก็ตาย ทีนี้ก็ต้องมาดูดินเราก็ด้วยดินเป็นกรดเป็นด่างเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องดูด้วย เอาแน่เอานอนไม่ได้หรอกการปลูกพืชผักอ่ะ ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก อย่าลืมนะจ๊ะหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้เลย ชีวิตพวกเรา มันไม่มีอะไรแน่นอน ดูคุณหน่อยสิ คุณหน่อยบ้านไร่ของพยอม คุณหน่อยเขาเป็น เส้นเลือดในสมองตีบนะ หลายคนก็จะสงสัยว่าคุณหน่อยหายไปไหน หายไปไหน ปกติคุณหน่อยจะลงคลิปทุกวันเลย อยู่ๆหายไปเงียบเลยทักไลน์ก็ไม่ตอบ นั่นแหละ โทรไปก็ไม่ติด มารู้อีกทีอ้าวลูกสาวรับโทรศัพท์ อันนี้คือรู้เลยว่ามันจะต้อง มี อะไรที่ผิดปกติแน่ๆเนี่ย ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าคุณหน่อยเป็นยังไงบ้าง ก็ภาวนาให้คุณหน่อยหายไวๆแล้วก็จะได้อ่านไลน์เนี่ยเราทักไปหาคุณหน่อยประจำ นู่นนี่นี่นั่นหวังว่าสักวันคุณหน่อยหายดีแล้วเขาก็จะมาเปิดอ่านไลน์ สู้ไปด้วยกันนะพวกเรา ดูแลสุขภาพให้ดีๆ โดยเฉพาะดวงตาเนี่ยสภาพดวงตาเนี่ยต้องดูให้ดีๆ ไปละ เดี๋ยวเราจะ ฝังดิน เดี๋ยวขุดตรงนู้นด้วย เนี่ยกลบ คือเอาดินมากลบ แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำหมักใส่ด้านนู้นอีก นี่ เสียดายนะมันอยู่ใน ใต้หลังคา ปลูกพืชได้ที่แบบเป็นแดดรำไร แค่นั้นเอง นี่วิธีระเบิดดินของเรา ทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พัก นี่เหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> ตั้งแต่เช้า <laughs> ไปตัดนู่นตัดมองนู้นเห็นว่าโล่งแล้วโล่งแล้ว ตัดมองนู้นเห็นไหม ไปแล้วเด้อ <coughs> เดี๋ยวทำต่อ แค่นี้นะ